ผมก็จนว่า อ้าว บ่แม่นถืกหินตัวนี้ ถืกเหล็กเสียบเข้าไปล่ะ เลือดก็ไหลออกซิบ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 นะ ก็เลยถอด ดึงอันนี้ออกเนี่ย ดึงเหล็กออก แล้วก็ถอดรองเท้า ดึงออกปุ๊บ ว่ามันเลือดมันมีแผลอยู่ขานี่ ก็เลยเอาน้ำเกลือมาล้าง ให้เมียไปเอาน้ำเกลือมา ขวดน้ำเกลืออยู่บ้านมีหลายขวดอยู่ ก็มาล้างล้าง เสร็จทำความสะอาดบีบเลือดก็บ่หยุด อยู่ไหลหยุดบ่หยุดจักเทื่อแหม แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ได้คลานไปแหม มันปวดแหมพี่น้อง หมอกระดูกขึ้นมาก็มาผ่าอีกแผลหนึ่ง เลื่อย เอ่อ ได้เลื่อยเอากระดูกบางส่วนออกแล้วก็จั่งได้นำเหล็กนั้นออกมาได้นะ ดึงจนได้เกือบสองชั่วโมงในการผ่าตัด สำบายดีพี่น้องปองปาย มื้อนี้มีเรื่องสิมาเตือนจิตเตือนใจอ่าสำหรับชาวไร่ชาวนาอ่าผู้มีอาชีพเกษตรกรเฮานี่ล่ะเนาะอ่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจอ่าเกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องตัดหญ้านี่ ซึ่งผมกำลังประสบพบเจอนี่ล่ะ แต่ก่อนก็ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านี่หลายบ่อนอยู่ว่ามันตัดแล้วมันไปถูกเศษนั่นเศษนี่อ่าเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุแก่ร่างกาย พวกลวดพวกตะปูหรือแม้แต่ใบมีดอ่าซึ่งมันหลุดออกจากอ่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันก็เฮ็ดให้เกิดบาดแผลแก่ร่างกายน้อยใหญ่ตามแต่อ่ามันสิเกิดเนาะ ผมเพิ่งไปประสบพบเจอมา นอนโรงบาลไปเจ็ดคืนแปดมื้อ แล้วก็ต้องเข้าผ่าตัดด่วน เพราะว่าใช้เครื่องตัดหญ้านี่อ่าตัดหญ้าแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น จนว่าได้ใช้เห็นบ่พี่น้องนี่ได้ใช้ไม้ซุมื้อนี้ยังย่างบ่ได้ปกติ หมอห้ามลงน้ำหนักเป็นเวลาหกสัปดาห์อ่าต้องได้ใช้ไม้สามขานี่นะอ่าผมว่าที่แรกว่ามันสิบ่เป็นเรื่องใหญ่เนาะไปๆมากลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยได้เอาเรื่องนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้อง เพื่อสิเป็นอุทาหรณ์เพื่อสิเฮ็ดให้พี่น้องอย่าได้เกิดความประมาทในการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออ่าเหตุเกิดจั่งใดวะติ บางคนว่าเอ้ผมบ่ได้ใช้เครื่องป้องกันอิหยังบ่ มันคือเกิดได้ ผมใช้พี่น้องอ่าหมวกก็ใส่อ่าแว่นตาก็ใส่รองเท้าบูทก็ใส่กางเกงยีนก็ใส่ถุงเท้าก็ใส่อ่าอุบัติเหตุนี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราบ่คาดคิดนะ แม้สิป้องกันดีปานใดมันก็ยังเกิด แล้วคนอื่นๆเนาะหลายๆคนที่ผมเห็นเนี่ยบางคนเลินเล่อบ่ใส่เครื่องป้องกันอิหยังอ่าแว่นตงแว่นตาอ่าหม้องหน้านี่ก็บ่ใส่รองเท้าบูทบางเทื่อก็บ่ใส่ใส่เกิบแตะตัด อันตรายอีหลีพี่น้องอ่าเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านี่ เรื่องที่เกิดขึ้นกับผมนี่เกิดขึ้นจั่งใดวะติ อันนี้สิให้เบิ่งเนาะเออสิให้ผมให้พี่น้องเบิ่งแผลที่เกิดขึ้น แผลที่เกิดขึ้นเอ่อจนผมได้ผ่าตัดขานี่เกิดอยู่บนนี่เห็นบ่ หลังหลังเท้านี่อยู่บนหม้องนี่ เกิดเหตุเพราะว่าอิหยังว่าติผมตัดหญ้าอ้อมบ้านนี่ล่ะ ตัดไปตัดมาก็ตัดไปถืกลวดพี่น้องอ่าลวดประมาณใดว่าติบางคนว่าเป็นลวดน้อยเด้นี่พี่น้องนี่ลวดอันนี้เลย ที่ผมตัดไปถืกเนี่ย ใหญ่ส่ำนี่เป็นลวดเหล็ก แต่ก่อนผมต่อเติมบ้านเนาะอาจสิเป็นลวดเหล็กที่มากับอุปกรณ์ ของบ้านของหลังคงหลังคานี่ล่ะช่างเพิ่นอาจสิโยนไปจั่งซี้นะเราบ่เห็นเนาะมันอยู่ในดินในหยัง นี่ประมาณนี้เลยเหล็กนี่พี่น้อง ตัดไปอ่ามันตัดไปถืกมันมันพุ่งเสียบแหมที่แรกผมก็บ่ฮู้ได้นี่รองเท้าบูทนี่ผมใส่ รองเท้าบูทสองอันนี้ ตัดปึ๊บ พุ่งไปผมก็ทึกว่าก้อนหินไปถืกขานี่โอ้คือเจ็บแต่นั่งลง เออคือว่าถืกก้อนหินล่ะบ่ทันได้แนมนะแต่บัดแนมลงไปปัดเห็นอ่าเหล็กนี่ เสียบรองเท้าบูทอยู่จั่งซี้แหมพี่น้องเห็นบ่เห็นรูมันบ่นี่ รูมันยังยังอยู่นี่นะ เสียบเข้าไปจั่งซี้นะนี่ เสียบจั่งซี้ เสียบเข้าไปในรองเท้าบูทเนี่ย ผมก็จนว่า อ้าวบ่แม่นถืกหินตัวนี้ถืก เหล็กเสียบเข้าไปล่ะ เลือดก็ไหลออกซิบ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 นะ ก็เลยถอด ดึงอันนี้ออกเนี่ยดึงเหล็กออกแล้วก็ถอดรองเท้า ดึงออกปึ๊บ ผมก็ดึงออกจั่งซี้เนาะ แล้วก็ถอดรองเท้าออกแล้วก็ถอดถอดถุงเท้าออกว่ามันเลือดมันมีแผลอยู่ขานี่ ก็เลยเอาน้ำเกลือมาล้างให้เมียไปเอาน้ำเกลือมาขวดน้ำเกลืออยู่บ้านมีหลายขวดอยู่ก็มาล้างล้าง เสร็จทำความสะอาดบีบเลือดก็บ่หยุดอยู่ไหลหยุดบ่หยุดจักเทื่อแหม มันก็ปวดมึบๆๆๆผมก็เลยหา เบตาดีนมาใส่เบตาดีนมาใส่แล้วก็เลยคิดว่ามันห้าหกโมงแลงแล้วนะนะคิดว่าเออคือสิบ่เป็นหยังล่ะติผมก็เลยบ่ได้ไปโรงบาลนะก็เลย คิดว่ามันมันมีอยู่แค่นี้แหมเออ บัดทีนี้ยามคืนมามันปวดบัดนี้ ปวดโอ้ยนอนบ่ได้เลยห้องน้ำก็ย่างลงตีนก็บ่ได้ได้คลานไป แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ได้คลานไปแหมมันปวดแหมพี่น้อง เช้ามาก็คิดว่าสิไปหาหมอล่ะบัดนี้พอดีลูกยุ่งยากแหน่ ก็เลยไปสายๆ ไปบ่ายๆว่าเถาะ ไปหาหมอบัดนี้หมอไปเอกซเรย์เบิ่ง เอกซเรย์เบิ่งว่า ขาคือบวมนะ ผมก็คิดว่ามันอักเสบคิดว่ามันอักเสบธรรมดา แล้วก็ลวดมันอาจสิมีสนิมเนาะไปฉีดยากันบาดทะยักไว้แล้วก็ พอเอกซเรย์ไปปรากฏว่ามันยังมีอ่าลวดมันยังมีเหล็กคาอยู่ใน อ่าอยู่ใน ตีนในเท้าเรานี่อีกยาวจำนวนหนึ่งเลยเบิ่งจากภาพเอกซเรย์นี่โอ้ยยาวเติบ สองถึงสาม เซน ตกใจหมอก็เลยว่าต้องได้ผ่าตัดด่วนว่าซั่นเนาะก็เลยผ่าตัดประมาณสี่ทุ่มนี่หมอผ่าตัด เอ่อเข้าห้องผ่าตัดสี่ทุ่ม ผ่าตัดแล้วเกือบเที่ยงคืนแหมพี่น้อง เพราะว่า อ่า ลวดที่ ปรากฏว่าลวดที่มันหักคาอยู่นี่มันไปเข้าไปในกระดูกพู้นนะ เข้าไปในกระดูก ซัมพ้อผมปวดปวดปวดมุบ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  เข้าไปในกระดูกแล้วก็ผ่าตัด เอ่อ นี่แหม นี่ลวดตัวนี้ล่ะ มันหักคาประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หักคาอยู่ในกระดูกนะ คือเราตอกตะปูไว้ในไม้นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้ โอ้ หมอศัลยกรรมผ่า ผ่าแผลหนึ่งก็ดึงบ่ออก ผ่ามาผ่าแผลสองหาหม้องออกก็บ่ออก เพิ่นก็โทรลงไปหาหมอกระดูกเนาะว่ามันเอาออกบ่ได้ว่าซั่นให้หมอกระดูกขึ้นมา หมอกระดูกขึ้นมาก็มาผ่าอีกแผลหนึ่ง เลื่อย เอ่อ ได้เลื่อยเอากระดูกบางส่วนออกแล้วก็จั่งได้นำเหล็กนั้นออกมาได้เนาะ ดึงจนได้เกือบสองชั่วโมงในการผ่าตัด โอ้ ผมว่าโอ้ย เกือบแล้วเนาะว่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแหมพี่น้อง นี่ ยาวประมาณนี้เห็นบ่ ผมจะให้เบิ่งนี่ เหล็กที่มันคาอยู่นี่ยังยังเอามาให้เบิ่งอยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เหล็กที่คาอยู่ เออ ประมาณสองถึงสามเซนที่คาอยู่เนี่ยนะ พี่น้อง เหล็กที่ผ่าออกมาได้นี่นะ ในถุงผมนี่ผ่าออกมานี่เป็นเหล็ก ขี้เมียงเลย อ่า เข้าไปในกระดูกพู้น บัดแผลอักเสบนะ จนเฮ็ดให้ผมต้องได้นอนโรงบาลให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหม นอนแอดมิด อ่า อยู่โรงบาลนี่อาทิตย์หนึ่ง เห็นบ่พี่น้องว่ามันอันตรายเดะ ว่าลวดนี่นะ หลายคนว่าป๊าดลวด อ่า คือจั่งซี้คือสิปานนั้นคือได้นอนโรงบาลเจ็ดแปดคืน บางคนบ่เข้าใจเนาะว่ามันโอ้ลวดมันเป็นลวดเส้นใหญ่พี่น้อง แล้วก็เข้าไปลึกเข้าไปอยู่ในกระดูกพู้นนะ อำนาจทะลุทะลวงมันพี่น้องว่าส่ำใด ผมยังงงว่าลวดเส้นนี้มันคือหักได้ มันคือหักคาได้ แสดงว่า อ่า อ่า ใบมีด ตัดหญ้าเราน่ะมันตัดนะ ถูกแล้วมันเกือบขาดแหม ตัดแล้วเกือบขาดเป็นรอย เอ่อ เป็นบากอยู่ บัดนี้มันก็พุ่งเข้าไป พุ่งเสียบรองเท้าบูทเราไป เข้าไปในกระดูกเรา บัดนี้เราไปดึงหน่อยหนึ่งมันก็หัก มันหัก อ่า ส่วนที่มันคาอยู่มันก็คาอยู่ในกระดูก ขนาดว่าเรา เราดึงออกมาแล้วเราว่ามันยาว เราแสดงว่าเราว่าอั่นมันพุ่งเสียบหน่อยหนึ่งมันก็คือ อั่น มีแค่นี้ล่ะนะ เราบ่คิดว่ามันสิหักแหม ลวดนี่มันแข็งอีหลีเดะพี่น้องนี่ บ่แม่นบ่แม่นเส้นน้อยน้อยแหม พี่น้องเบิ่งติล่ะ มันบ่แม่นเส้นน้อยน้อยเดะ มันเส้นบักใหญ่หนึ่งแหม มันคือสิหักได้นะ นั่นแสดงว่ามันหักญ้อนว่าถูกเครื่องตัดหญ้าเรานี่ล่ะ ตัดเข้าไป อ่า อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่ใช้เครื่องตัดหญ้า ก็อย่าได้ประมาทนะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันเกิดเหตุก็อย่าชะล่าใจนะ ควรสวมใส่เครื่องป้องกันให้ดีที่สุด ใส่หมวก ใส่แว่นตา รองเท้าบูทนะ รองเท้าบูทผมก็ยังว่าใส่ส่ำนี้ ผมยังว่าผมสิสั่งมาใหม่ให้ผมสิใส่หนากว่านี้ บางคนว่าโอ๊ย มันเกิดแล้วเจ้ายังสิกล้าตัดหญ้าอีกอยู่บ่ อ่า คือบ่จ้างเขาตัดว่าซั้นเนาะ มันเป็นเกษตรกรนี่พี่น้อง จ้างเขาก็บ่คือเราเฮ็ดนะ แล้วก็จ้างเขามันก็เบิดหลาย เพราะว่าเราต้องตัดอยู่เรื่อยๆ หน้าฝนนี่ตัดอยู่ตลอดนะ คันเราตัดเองมันก็อยากตัดยามใดก็ตัดแหม แต่ว่าเราต้องระมัดระวังให้หลายขึ้น เราต้องป้องกันให้หลายขึ้น แล้วก็พยายามอย่าไป เอ่อ ตัดต่ำหลาย ตัดต่ำนี่มันจะถูกดินหรือว่า อ่า เร่งหลายใช้กำลังหลาย มันก็สิลด ลด เอ่อ ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็สิลดความรุนแรงลงได้ อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ บ่ได้อิหยังดอก แต่ว่าอยากเตือนใจ อ่า สำหรับผู้ที่ใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะ นอกเหนือจากกรณีของผมยังมีกรณีอีกหลายกรณีเด้พี่น้อง เช่น อ่า ใบมีดล็อกบ่ดีแล้วก็ใบมีดก็หลุดออกไปแล้วก็มาตัดขาเจ้าของก็มี หรือว่าไปตัดถูกเศษอย่างอื่น เช่นก้อนหินจั่งซี้ ตัดถูกหน้าแข้งนี่ โอ้ บวมจนว่ากระดูกแตกก็มีนะ บางคนตัดถูกตะปุงตะปูเสียบแข้งเสียบขา อันตรายอีหลี อ่า สำหรับเครื่องตัดหญ้า อยากให้พี่น้อง อ่า ที่ อ่า เป็นเกษตรกร อ่า ที่ตัดหญ้าตัดยูเองนี่เนาะ ได้ระมัดระวัง ผมเห็นหลายคน โอ้ ประมาทหลาย อิหยังก็บ่ใส่ อ๋อ หมวกก็บ่ใส่ รองเท้าก็บ่ใส่ ใส่เกิบแตะตัด อ่า มันบ่ทันเกิดพี่น้อง มันบ่ทันได้เกิด บางคนว่าบ่เป็นหยังดอก ตัดมา เอ่อ ห้าหกปีแล้วก็บ่เป็นหยังดอก บ่เคยเห็นเป็นหยังจักเทื่อ มันบ่ทันเกิดเด้พี่น้อง คันมันเกิดล่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาล่ะ มันได้เป็นเรื่องเป็นราว มันโอ้ มัน มันสิแก้บ่ได้นะ คันมันถูกตาแม่นตาบอด เอาคืนได้บ่พี่น้องว่าถ้าคันตาบอดเนี่ย เอาคืนบ่ได้นะ สูญเสียไปแล้วเอาคืนบ่ได้ คือจั่งผมนี่ตัดมาสามสี่ปีก็บ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ แต่ว่าผมก็ป้องกันตลอดนะ บ่เคยว่าบ่ใส่ ต้องใส่อยู่ตลอด รองเท้าบูทก็ต้องใส่ กางเกงยีนต้องใส่ เอ่อ ที่ปกป้องดวงตงดวงตาหน้าตาเราต้องใส่ ก็ยังเกิดได้เนาะ อันนี้คือเป็น ผม อ่า มาบอกไว้สำหรับผู้ที่ อ่า ใช้อยู่ประจำให้มีความระมัดระวัง อ่า ให้มีความตั้งอยู่ในความไม่บ่ประมาทนะ สิดีที่สุดเลย เซฟเจ้าของให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ ใช้ระมัดระวัง ผมก็สิระมัดระวังหลายขึ้นกว่าเก่าหลายล่ะ อ่า บ่แม่นว่าผมสิเซาดอก เอ่อ เกิดอุบัติเหตุจั่งซี้แล้วสิเซาเฮ็ดเซาหยังบ่แม่น เพราะว่ามัน มันต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วนะ อ่า หญ้าสวนหญ้านามันหลายเนาะ คันสิจ้างผู้อื่นนี่มันก็บ่ได้ดั่งใจ บางคนก็จ้างไปก็ไปตัดหญ้า ตัดหญ้าบ่พอไปตัดต้นไม้เราอีกนะ เขาบ่เห็น เขาบ่ได้ระมัดระวังคือเราเดะ เขาบ่ได้ทะนุถนอมคือเราปลูกเดะ เราปลูกนี่เราทะนุถนอม เราสิบ่ตัดไปตัดใกล้ต้นมันเลย ต้นมันเราสิเอาเสียมเอาหยังไปค่อยค่อยแซะเอา เนาะ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ระมัดระวังเอาไว้ อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะ โอ้ย ผมก็นอนโรงบาลไป เจ็ดคืนแปดมื้อพู้นน่ะ ยังว่าต้องมันอยู่บ้านแล้วรักษากินยาฆ่าเชื้อต้องไปล้างแผลซุมื้ออีก ห้ามย่างโดยใช้น้ำหนักอีกหกอาทิตย์พู้นพี่น้องว่า เป็นเดือนกว่าพู้นเดะ จั่งสิเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ปกตินะ มัน มันเสียเวลา อันนี้คือกรณีของผมยังบ่ถึงว่ารุนแรงเดะ บางคนได้ตัดแข้งตัดขาออกไปเพราะแผลมันเน่า อือ เน่าแล้วได้ตัดออกเพื่อรักษาร่างกายส่วนอื่นไว้จั่งซี้นะ อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อ กับของเล็กๆน้อยๆ อย่าคิดว่าเล็กน้อยเดะนี่นะ เออ โอ้ย บ่น้อยเด้อนี่เด้อ ใหญ่ เกิดมาแล้วบ่นี่ดอก ฝากไว้เนาะ